เฮ้ยทำไมทำหน้าเครียดๆวะ อ่ะกาแฟที่มึงชอบ เฮ้ยมึงเป็นอะไรอ่ะ นายเครียดเรื่องอะไร เรื่องครอบครัวเหรอ เรื่องครอบครัวมันก็มีกันทุกคน เรื่องงานล่ะ เรื่องแฟน หรือว่าเรื่องเงิน กูไม่มี ยัง
ยังอะไรวะ
ไม่บอกกูอีก
พอดีเราไม่รู้ว่าจะไปต่อภาษีที่ไหน พรุ่งนี้ภาษีเราก็จะหมดแล้วเนี่ย ไม่รู้ว่าจะไปต่อที่ไหนยังไง
นี่เลยบริษัท AllCarICare จบง่ายได้ไววันเดียวได้
ใช่ครับ จบง่ายได้ไว add ไลน์ @acic59 หรือทักมาที่เพจ Facebook All Car I Care โดยมีขั้นตอนง่ายๆ เพียงแค่ส่งรูปถ่ายเอกสารหรือสแกน เพื่อตรวจสอบค่าใช้จ่ายและชำระเงิน เพียงแค่นี้ก็รอรับเอกสารที่บ้านได้เลย
ทำง่ายขนาดนี้ทำไมไม่บอกแต่แรก